สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาสอนวิธีทำภาพเคลื่อนไหวนะคะ โดยใช้โปรแกรม Adobe Photoshop CS สาม ค่ะ อ่า แล้วก็ไปดับเบิลคลิกนะคะที่โปรแกรมเลยค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นหน้าตาของโปรแกรม Adobe Photoshop CS สาม นะคะ ก่อนอื่นเราก็ไปเลือกรูปภาพนะคะที่เราจะนำมาทำ ก็ไปที่ไฟล์ค่ะ แล้วก็ Open นะคะ คลิกเลือกรูปภาพค่ะที่เราจะนำมาทำ แล้วก็คลิกที่ Open เลยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะทำรูปภาพน้องหมีนะคะ ให้เคลื่อนไหวได้ค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเอาพื้นหลังของน้องหมีออกก่อนนะคะ โดยไปที่แท็บเครื่องมือ เลือกที่ Eraser Tool นะคะ แล้วก็คลิกขวามาตรง Major Magic Eraser Tool ค่ะ คลิกใส่พื้นหลังของน้องหมีนะคะ พื้นหลังของน้องหมีก็จะหายไปค่ะ ต่อไปแล้วก็ไปเปิดกระดาษใหม่นะคะ ก็คือไปที่ไฟล์ค่ะ แล้วก็ New อ่า ตรงนี้ก็จะขึ้นมาให้เราตั้งค่าหน้ากระดาษนะคะ ก็จะมีความกว้าง ความสูงของกระดาษนะคะ แล้วก็จะ ก็จะมีแบบ background content นะคะ ก็จะมีพื้นหลังขาว แล้วก็พื้นหลังที่ตั้งมาแล้ว แล้วก็พื้นหลังแบบโปร่งใสนะคะ เราขอเป็นไว้ดีกว่านะคะ ในที่นี้ แล้วก็เราขอเลือกเป็นเว็บแล้วกันค่ะ โอเคเลยนะคะ หาย่อหน้าลงค่ะ เราได้หน้ากระดาษใหม่แล้วนะคะ เราก็จะมาทำการดึงน้องหมีมาใส่กระดาษใหม่ของเรา แล้วก็คลิกที่แถบเครื่องมือเมาส์นะคะ แล้วก็ดึงน้องหมีมาเลยค่ะ Control T ค่ะ แล้วก็ย่อลงตามใจชอบเลยนะคะ ว่าจะให้น้องหมีขนาดตัวเท่าไหร่นะคะ ถ้าน้องหมีขนาดตัวพอดีแล้วก็คลิกถูกค่ะ นี่เราก็จะได้น้องหมีเลย ตัวไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะคะ ต่อไปเราก็จะทำการครอบตัดหัวน้องหมี คือครอบตัดในส่วนที่เราจะทำการให้เคลื่อนไหว นั่นก็คือหัวน้องหมี อ่า แล้วก็ไป ที่เครื่องแท็บเครื่องมือนะคะ ก็จะมีตัวนี้ ก็สามารถครอบตัดได้นะคะ นี่ค่ะ แต่เขาเลือกเป็นตัวแรกแล้วกันนะคะ แล้วก็เลือกเป็นวงกลม เพราะว่าขนาดจะเท่ากับหัว ขนาดนี้จะเหมาะกับหัวน้องหมีรูปทรง นี่ เสร็จแล้ว เราก็ทำการ Copy Control C ค่ะ แล้วก็มาดูที่ด้านล่างขวาของมือเรานะคะ ก็จะมีตรง layer เราก็มาทำการเพิ่ม layer นะคะ ก็มา create new layer นะคะ อ่า ก็จะมี layer เพิ่มขึ้นมานะคะ หนึ่ง layer แล้วก็ทำการวางหัวน้องหมีก็ Control V ค่ะ เราก็จะได้หัวน้องหมีเพิ่มขึ้นมานะคะ มีสอง layer แล้วค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะทำการปิดตา layer สองไว้ เพราะว่าเราจะไปลบหัวน้องหมีออกจาก layer หนึ่ง ให้ layer หนึ่งเหลือเฉพาะตัวนะคะ เพื่อว่าจะไม่ได้ทับซ้อนกันนะคลิก layer หนึ่งเสร็จแล้ว เราก็มาคลิกที่แท็บเครื่องมือเลือกที่ Major Magic Eraser Tool เหมือนเดิมค่ะ อ่า แล้วก็คลิกที่หัวน้องหมีเลยนะคะ เพราะว่าเราจะลบส่วนหัวของน้องหมีอ่า แล้วก็ไปเลือกเป็น Eraser Tool นะคะ เพื่อมาลบให้ละเอียดยิ่งขึ้นอ่า เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้เป็น layer ตัวนะคะ แล้วก็ layer หัว อ่า เราจะมาทำการเพิ่ม layer ส่วนหัวของน้องหมีนะคะ เพื่อที่เราจะให้หันซ้ายหันขวา หรือว่าจะเพิ่มเยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ เผื่อจะได้หันซ้ายขวา แล้วก็ก้มหน้าเงยหน้า แต่นี่ที่ขอเป็นซ้ายขวาก่อนแล้วกันนะคะ ก็จะมาคลิกที่ layer สอง Control J ค่ะ อ่า เราก็จะได้ layer เพิ่มขึ้นมา ก็คือ layer สอง Copy ก็จะเป็นสาม layer แล้วนะคะ ค่ะ เราก็จะปิดตา layer สอง layer สอง Copy ไว้ เราก็จะมาทำการ เพิ่มเฟรมเพื่อที่จะให้น้องหมีเคลื่อนไหวร่างกายได้ ก็คือไปที่ Windows ค่ะ แล้วก็เลือก Animation นะคะ ก็จะมีเฟรมนะคะ ด้านล่างเพิ่มขึ้นมาหนึ่งเฟรม ค่ะ เราก็จะทำการเพิ่มเฟรมนะคะ เพราะว่าจะให้น้องหมี มีหันซ้ายหันขวาได้ ก็เพิ่ม เพิ่มให้เป็นสองเฟรมค่ะ มีอยู่แล้วเฟรมหนึ่ง อ่า แล้วก็ก็เพิ่มเฟรมอีกก็มาตรงที่ เพิ่มเฟรมตรงนี้นะคะ นี่ก็จะมีสองเฟรมแล้ว เฟรมแรก เราก็จะเปิดตาตรง layer หนึ่งให้มีตัว แล้วก็ layer สองให้มีหัว นะคะ แล้วก็คลิกตรง layer สอง Control T ค่ะ เพื่อที่จะให้หัวน้องหมีนะคะ หันซ้าย เราใช้ที่เราใช้ปุ่มที่คีย์บอร์ดช่วยได้นะคะ สี่ทิศทาง เพื่อที่จะให้ หัวน้องหมีกับตัวน้องหมีเนี้ย เข้ากันได้ยิ่งขึ้นค่ะ โอเค เพิ่ม เพิ่มหัวน้องหมีอีกนิดนึงนะคะ นี่ อ่า พอดีแล้วก็คลิกที่เครื่องหมายถูกเลยค่ะ ค่ะ ต่อไป layer สองนะคะ เอาต่อไปเป็นเฟรมที่สองนะคะ แล้วก็เปิด layer หนึ่ง แล้วก็เปิด layer สุดท้ายไว้สอง copy แต่เราต้องปิด layer สองไว้ เพราะเมื่อกี้เราให้หันซ้าย ต่อมาเราจะให้หันขวา แล้วก็คลิกที่ layer สุดท้ายคือ layer สอง copy ก็ Control T ค่ะ ต่อไปน้องหมีก็จะหันขวานะคะ ก็ ใช้ปุ่มที่คีย์บอร์ดนะคะ ช่วยเพื่อที่จะได้ ตัวกับน้องหมีกับหัวน้องหมีจะได้เข้ากันยิ่งขึ้น เดี๋ยวเพิ่มขนาดของหัวน้องหมีนิดนึง โอเค แล้วก็คลิกเครื่องหมายถูกค่ะ อ่า เราก็จะได้ หัวของน้องหมี แล้วก็ตัวของน้องหมีแล้ว สอง layer ซ้ายขวาครบนะคะ แล้วก็ลองคลิกดู อ่า เหมือนน้องหมีจะใส่หน้าให้ยังไงไม่รู้นะคะ แล้วก็ลองเล่นดูค่ะ ตรง play นะคะ อ่า เราก็ stop ไปก่อนนะคะ เราจะมา เพิ่มเวลา ให้กับน้องหมี อ่า ขอแนะนำเป็น ศูนย์จุดห้า นะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ช้าแล้วก็ไม่เร็วเกินไปในการเคลื่อนไหว อ่า ลองเล่นดูนะคะ อ่าตรงนี้นะคะ ลืมบอกไป คือ forward นะคะ ก็คือให้เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานะคะ ค่ะ เลือกเป็นตัวนี้ อ่า น้องหมีก็จะส่ายหน้าซ้ายขวา ซ้ายขวา ค่ะ นี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะคะ น้องหมีของเราเคลื่อนไหวได้ จากที่เคลื่อนไหวไม่ได้ เราจะทำการเซฟนะคะ ทีนี้ก็ไปที่ไฟล์ค่ะ แล้วก็มาที่ Save for Web นะคะ เสร็จแล้วก็มาที่ตรงนี้นะคะ เลือกให้เป็น GIF นะคะ เพื่อที่จะให้เคลื่อนไหวได้ แล้วก็เซฟค่ะ เลือกที่เก็บน้องหมีของเรานะคะ เก็บไฟล์ก็คือเอาไว้ตรงเดสก์ท็อปก่อนแล้วกันนะคะ ตั้งชื่อไฟล์ว่าหมี หมีก็พอ แล้วก็เซฟค่ะ โอเค อ่ะ เราจะมาลองเปิดดูนะคะ หมี นี่ค่ะ น้องหมีของเราก็จะส่ายหน้าได้ ซ้ายขวา ซ้ายขวา ค่ะ วันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่รับชมนะคะ แล้วก็ถ้าผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ